ฝรั่งว่าอย่างไร ประเทศไทยฝนตกหนัก สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องยำคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้หลายคนคงสังเกตได้ว่าท้องฟ้าเมืองไทยมืดครึ้มแทบทุกวัน ฝนตกต่อเนื่องแทบไม่เว้นวัน แถมบางวันก็ตกหนักแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยใช่ไหมคะ ก็ไม่แปลกเลยค่ะ เพราะตอนนี้ประเทศไทยของเราได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงตุลาคม ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้ามา ส่งผลให้เกิดฝนตกชุกทั่วประเทศโดยเฉพาะในภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งบางพื้นที่ถึงกับมีน้ำท่วมขังหรือน้ำป่าไหลหลากเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงฤดูฝนของไทยเป็นช่วงที่ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนไม่น้อยเดินทางเข้ามาเที่ยวในบ้านเรา และสิ่งที่หลายคนตะลึงหรือเซอร์ไพรส์อย่างมากก็คือ ฝนของประเทศไทยตกได้หนักเกินกว่าที่พวกเขาเคยเจอมาในชีวิต บางคนจากยุโรปหรืออเมริกาเล่าว่า ที่บ้านเขาฝนตกก็จริงแต่ตกแค่ปรอยๆยิ้มๆหรือตกเป็นละอองนานๆ ไม่ใช่ตกหนักจนมองอะไรไม่เห็นแบบเมืองไทย บางคนมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก พกแค่ร่มเล็กๆแบบพับใส่กระเป๋าไว้ พอฝนเทลงมาแบบไม่เกรงใจใครร่มนั้นก็ไม่ต่างจากกระดาษทิชชู่เลยค่ะ เปียกกันทั้งตัวเดินตากฝนหัวเราะกับเพื่อน เพราะตกใจมากว่าฝนมันตกแรงขนาดนี้ได้ยังไง อีกมุมที่น่าสนใจก็คือ บางคนถึงขั้นเปลี่ยนแผนเที่ยวจากเดินตลาดหรือเดินชายหาด มาเป็นนั่งจิบกาแฟในคาเฟ่ชมฝนฟังเสียงธรรมชาติ และถ่ายรูปฟ้าหลังฝนสวยๆกลายเป็นประสบการณ์ที่เขาไม่คาดคิดแต่กลับประทับใจฝนในประเทศไทยนี่แหละค่ะ จึงกลายเป็นเรื่องเล่าให้ชาวต่างชาติเอาไปแชร์ต่อที่บ้านของพวกเขา จากผู้ใช้ TikTok ชาวต่างชาติหลายรายหนึ่งที่ได้มาเที่ยวหรืออยู่ที่ประเทศไทย พวกเขาก็ประสบกับปัญหาในฤดูฝนอย่างเช่นคลิปนี้ ที่ลุยขับรถมอเตอร์ไซค์ในน้ำท่วมท่ามกลางสายฝน ถึงแม้จะยากลำบากในการสัญจรแต่เขากลับดูสนุกกับการผจญภัยนี้อย่างมาก อย่างไรก็ตามเรามาดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาติว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับฤดูฝนในประเทศไทยกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยค่ะ คืนนี้เป็นคืนแรกของฉันในกรุงเทพ และฉันก็ติดอยู่กลางสายฝนด้วย หลังจากดูวิดีโอของคุณ มันดูสนุกมาก ที่ได้เห็นคุณอยู่ที่เดียวกับฉันด้วย ส่วนคอมเมนต์ถัดมาเตือนว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์โดยไม่มองสิ่งที่อยู่ใต้น้ำ และสวมรองเท้าแตะด้วย นี่มันอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะ อีกคนก็แสดงความห่วงใยสัตว์ว่า โปรดช่วยพวกสัตว์ข้างถนนด้วย คอมเมนต์ต่อมาอุทานว่า โอ้โห นี่มันหนักมากเลย ในคืนวันเสาร์ คอมเมนต์ถัดไปมีคนแชร์ว่า เช่นเดียวกับตอนนี้ ที่พัทยา คอมเมนต์คนต่อมาก็บอกว่า ฝนมันตกตั้งแต่เช้า จนถึงตอนค่ำเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็พูดติดตลกว่า ในความเป็นจริง พวกรถไรเดอร์รับส่งผู้โดยสาร ยังคงใช้งานได้ในประเทศนี้ ฮ่าฮ่า คนต่อมาคนนี้ก็เศร้าเบาๆนะคะว่า วันแรกของฉันในกรุงเทพนั้น ถูกทำลายเพราะฝน ทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เปียกโชกหมดเลย คอมเมนต์ถัดมาก็แชร์ประสบการณ์คล้ายกันว่า ฉันอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนกัน และใช่ ฉันไม่สามารถออกไปนอกห้องได้เลย คอมเมนต์ถัดมาเล่าว่า ฉันไปเดินเที่ยวดูตลาดนัดเพลิน แต่สักพักฝนก็ตก คอมเมนต์คนต่อไปก็แสดงความประหลาดใจว่า ฝนมันตกหนักตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พระเจ้าช่วย คอมเมนต์คนต่อไปก็เล่าว่า ฉันใช้บริการสั่งอาหาร Delivery มาส่ง แต่รอนานมาก สงสัยติดฝนอยู่ ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะก็ถามว่า ฝนตกตอนนี้ที่ประเทศไทยเหรอ ฉันกำลังจะเดินทางไปสัปดาห์หน้าเลย คอมเมนต์คนต่อมานะคะ คนนี้เขาเพิ่งกลับประเทศแล้วบอกว่า ฉันเพิ่งออกจากประเทศไทยเมื่อสองสามวันก่อน แต่ฉันก็คิดถึงแล้ว ฝนที่นั่นช่วยบรรเทาความร้อนได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมามีคนบอกว่า ว้าว ในที่สุดฝนก็ตกหนักมาก คอมเมนต์อีกคนนะคะสงสัยว่า นี่มันปกติไหม ที่ประเทศไทยมีฝนช่วงนี้ คอมเมนต์คนถัดมาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ อยู่ในห้องดีกว่าออกไปข้างนอก ระวังพวกไฟดูดด้วยล่ะ คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่า คุณพระช่วย ฉันจะเดินทางไปเดือนมิถุนายน หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ คอมเมนต์คนถัดมาบอกว่า ฉันมี plan จะไปกรุงเทพพรุ่งนี้ หวังว่าสภาพอากาศจะใจดีกับฉันนะ คอมเมนต์นี้นะคะ เขาย้อนความหลังว่า ฉันเคยมาที่กรุงเทพเมื่อปีที่แล้ว และมันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากๆเลย คอมเมนต์คนถัดมาบอกว่า มรสุมอากาศ ช่างรุนแรงน่ากลัว อีกคอมเมนต์ก็แซวว่ามอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีล้อ เพราะล้อจมไปกับน้ำจนดูเหมือนไม่มี ฮ่าฮ่า คอมเมนต์คนถัดมาแสดงความเห็นสั้นๆว่า ว้าว นี่มันบ้ามาก คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่า ลมมันแรงมาก่อนจริงๆ คอมเมนต์คนถัดมาบอกว่า ฉันรักไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนถัดมานะคะที่เล่าถึงการเดินทางว่า โอ้โห บางทีนี่อาจเป็นสาเหตุ ที่ว่าทำไมเที่ยวบินของฉันล่าช้า กินเวลาไปสี่ชั่วโมง คอมเมนต์นี้ก็บ่นว่า นี่มันเป็นช่วงเย็นที่แย่ เพราะมันมากับฟ้าผ่าด้วย คอมเมนต์นี้ก็ชื่นชมว่า ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคุณกำลังถ่ายคลิปให้เราดู ข้างนอกตอนฝนตก ขอบคุณ และขอให้เดินทางปลอดภัย คนนี้ดูจะชอบฝนมากบอกว่า ในที่สุดก็ถึงฤดูฝน ฉันรักฝนที่สุด อีกคนก็มีแผนแล้วว่า ฉันมีแผนไปเที่ยวกับครอบครัว ที่ประเทศไทยในเดือนธันวาคมล่ะ คอมเมนต์คนต่อมาก็ถามขึ้นมาว่า แล้วเดือนสิงหาคมล่ะ ใครมีความเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์คนถัดมานะคะบอกว่า ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเลยเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดไปก็เล่าว่า ฉันอยู่ที่นั่นเมื่อสัปดาห์ก่อน โชคดีที่ไม่เปียก เพราะฝนยังตกไม่หนักมาก คอมเมนต์คนถัดมาก็แสดงความรักกรุงเทพนะคะว่า ฉันรักกรุงเทพ และคอมเมนต์ของคนสุดท้ายที่เอามาให้ฟังนี้บอกว่า ดีจริงๆที่คุณอัปเดต ฉันคิดถึงกรุงเทพเสมอ ฝนตกหนักในเมืองไทยอาจเป็นแค่เรื่องปกติในสายตาคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติหลายคน มันคือประสบการณ์สุดแปลกใหม่ บางคนถึงกับยืนอึ้งอยู่กลางถนนมองฟ้าแล้วพูดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น เพราะแค่ไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้น ท้องฟ้าที่สดใสจู่ๆฝนก็เทลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว ราวกับมีใครเปิดสวิตช์น้ำไว้บนฟ้า เสียงฟ้าร้องเสียงฝนซัดลงหลังคาและสายฝนที่ตกหนักจนมองไม่เห็น มันอาจดูน่ากลัวสำหรับคนที่ไม่เคยเจอ แต่สำหรับชาวไทย มันคือฤดูฝนที่คุ้นเคย บางคนชอบมันด้วยซ้ำเพราะมันเย็นชุ่มฉ่ำ และทำให้โลกดูสดใสขึ้นหลังฝนหยุด สิ่งธรรมดาอาจเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของคนต่างถิ่น นั่นแหละค่ะคือความงดงามของการได้รู้จักวัฒนธรรมที่แตกต่างและฝนไทยก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้หลายคนหลงรักประเทศไทยแบบไม่รู้ตัว ฝากทุกคนคอมเมนต์คนละเมนต์ว่ามีความเห็นอย่างไร รวมถึงกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ขอบคุณที่รับชมยำคอมเมนต์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ